โพไซดอนต้องมาตอร์ปิโดนิวเคลียร์ถล่มถึงอเมริกา เตรียมขั้นสูงรัสเซียจ่อเปิดฐานเรือดำน้ำนิวเคลียร์พร้อมติดตอร์ปิโดนิวเคลียร์โพไซดอนให้กองเรือเหนือและแปซิฟิกฟลีตโพไซดอนตอร์ปิโดนิวเคลียร์ชื่อนี้ทำอเมริกานาโต้หนาวเพราะหากใช้เมื่อไหร่ก็จะก่อให้เกิดคลื่นกัมมันตรังสีขนาดใหญ่ถล่มศัตรูราบในพริบตาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบหก สำนักข่าว Military Review และ ทัส รายงานว่ากองเรือแปซิฟิกเตรียมสถานที่สำหรับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่บรรทุกขีปนาวุธโพไซดอนงานกำลังดำเนินการในคัมชัชกาซึ่งจะมีการติดตั้งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ส่วนใหม่ตามแหล่งข่าวการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานชายฝั่งที่ฐานใหม่สำหรับเรือดำน้ำนิวเคลียร์วัตถุประสงค์พิเศษเบลโกรอดและคาบารอฟจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันเรือดำน้ำนิวเคลียร์เบลโกรอดตั้งอยู่ที่กองทัพเรือภาคเหนือซึ่งกำลังดำเนินการทดลองและเรือดำน้ำนิวเคลียร์คาบารอฟกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ที่เซฟแมทก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าเรือดำน้ำส่วนที่สามจะปรากฏในแปซิฟิกฟลีตซึ่งจะรวมถึงเรือดำน้ำนิวเคลียร์เบโกรอดและคาบารอฟซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรบทางทะเลบรรทุกขีปนาวุธโพไซดอนเช่นเดียวกับยานพาหนะใต้น้ำวัตถุประสงค์พิเศษอื่นๆและเรือสนับสนุนสำหรับการเชื่อมต่อใหม่ในคัมคัชกานั้นกำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นทั้งหมดเรือดำน้ำนิวเคลียร์อเนกประสงค์เบลโกรอดเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสิบสอง การทดลองในทะเลเริ่มต้นขึ้นเมื่อปลายเดือนมิถุนายน หกสิบสี่ เข้าสู่กองเรือในเดือนกรกฎาคม หกสิบห้า พิธียกธงแอนดิฟสกี้จัดขึ้นที่เชฟมาร์ตตอร์ปิโดทางทะเลโพไซดอนชุดแรกได้รับการผลิตสำหรับเรือดำน้ำแล้วเรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำนี้เป็นเรือบรรทุกตอร์ปิโดรุ่นทดลองตามที่ชาวตะวันตกเรียกว่าเรือดำน้ำนิวเคลียร์คาบาลอฟโดยรวมแล้วมีแผนจะสร้างเรือบรรทุกโพไซดอนสี่ลำโดยประจำการแห่งละสองลำสำหรับกองเรือเหนือและแปซิฟิก เค สามสองเก้า เบโกรอดเป็นเรือย่อยชั้นแอนเตที่ได้รับการดัดแปลงเพื่อบรรทุกตอร์ปิโดโพไซดอนซึ่งเป็นยานใต้น้ำไร้คนขับที่สร้างโดย Rubin Design Bureau และออกแบบมาเพื่อบรรทุกระเบิดประจุธรรมดาหรือประจุนิวเคลียร์ใช้ถล่มพื้นที่ชายฝั่งของศัตรูขับเคลื่อนโดยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ตอร์ปิโดอัตโนมัติมีพิสัยไม่จำกัดเช่นเดียวกับอาวุธยุคหน้าอื่นๆที่ประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยในการปราศัยต่อฝ่ายนิติบัญญัติในปี หกสิบเอ็ด โพไซดอนได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ของกองกำลังทั่วโลกท่ามกลางความพยายามของสหรัฐในการฉีกสนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์ก่อนและล่าสุดรัสเซียก็ขอพักไม่ต่อสัญญาควบคุมนิวเคลียร์ด้วยสหรัฐเคยโอดว่ากังวลว่าโดรนโพไซดอนของรัสเซียอาจจะกลืนเมืองต่างๆของสหรัฐด้วยสึนามิกัมมันตภาพรังสีเป็นอาวุธมหาปลัยอีกตัวหนึ่งที่รัสเซียสามารถข่มขวัญและทำลายศัตรูให้ราบพนาศูนย์ได้ในพริบตาความกังวลของรัสเซียทวีความรุนแรงขึ้นเพราะแนวคิดพร้อม Global Strike ของเพนตากอนซึ่งเป็นแนวคิดของการโจมตีแบบธรรมดา หรือขีปนาวุธที่มีความแม่นยำจำนวนมากต่อรัสเซียหรือศัตรูประเทศอื่นๆเพื่อตัดหัวผู้นำทำลายระบบการป้องกันและทำให้ความสามารถในการตอบโต้ทางนิวเคลียร์ของอีกฝ่ายลดลงทางน้ำน่าเกรงขามแล้วเหนือท้องฟ้าก็ไม่น้อยหน้ารัสเซียส่งฝูงบินซูสามสิบห้าปฏิบัติการรบในเขตสงครามพันทางยูเครนมากขึ้นก่อความวิตกกังวลแก่ฝ่ายยูเครนและเป็นข้ออ้างเร่งขอเครื่องบินรบจากนาโต้แต่มีรายงานว่ากำลังจะได้บินรบรุ่นเก่าของนาโต้หลังได้ขบวนรถถังจากยุโรปเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่าเครื่องบินไอพ่นรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียซูสามสิบห้ามอบความเหนือกว่าทางอากาศทำให้กองกำลังของมอสโกเพิ่มการครอบงำเหนือท้องฟ้าเบ็ดเสร็จที่ตอนนี้ยูเครนไม่อาจแก้ไขได้ซูสามสิบห้าใหม่ล่าสุดติดตั้งเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพมากและจรวดระยะไกลทำให้สามารถโจมตีเครื่องบินไอพ่นของยูเครนและให้การสนับสนุนทางอากาศแก่กองทหารภาคพื้นดินของรัสเซียเจ้าหน้าที่ที่ไม่ปรากฏชื่อกล่าวในบทความที่โพสต์ในโซเชียลเมื่อวันจันทร์ยูเครนไม่มีความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามนี้เคียฟมองว่าความเหนือกว่าทางอากาศของรัสเซียเป็นความเสี่ยงอย่างแท้จริงเจ้าหน้าที่ยอมรับโดยผลักดันให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมจากสหรัฐเป็นลำดับความสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับยูเครนนี่คือปัญหาสิ่งที่เราบอกชาวอเมริกันอยู่เสมอก็คือในท้ายที่สุดแล้วไม่มีทางออกอื่นนอกจากส่งเครื่องบินรบให้กับเราเขาอ้างว่ารัสเซียมีเครื่องบินทหารมากกว่ายูเครนถึง สิบสอง เท่าเจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่าการที่รัสเซียแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าด้วยซูสามสิบห้ารุ่นล่าสุดทำให้มีความได้เปรียบมากขึ้นเขายอมรับว่าการที่วอชิงตันปฏิเสธที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ให้ยูเครนจนถึงตอนนี้มีการยอมรับมากขึ้นในเคียฟว่ารัฐบาลควรมุ่งเน้นไปที่การพยายามจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศและปืนใหญ่จากสหรัฐให้มากขึ้นรัฐบาลของสโลวาเกียและโปแลนด์ให้คำมั่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะมอบเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ในยุคโซเวียตให้กับยูเครนดมิทรี เปสคอฟโฆษกเครมลินกล่าวว่าสมาชิกนาโต้ทั้งสองประเทศดูเหมือนจะใช้วิกฤตยูเครนในการกำจัดอุปกรณ์เก่าที่พวกเขาไม่ต้องการอีกต่อไป